ดูเรื่องนั้นนะ นี่เลยนี่ก็น้ำจิ้มย้อยเหมือนกัน
เออ
เกิน
อะไรล่ะ
กอดกันนี้กอดกันกอดกันยังไง
มากอดกันแล้ว
กอดกันกอดกัน
กอดกันยังกอดกันยัง
กอดกันแล้วกอดกันกอดกัน
กอดกันยัง
จุ๊บจุ๊บ
รักรัก
<laughs> รักกันรักกัน
รัก
โอ้สบสบ
รัก
ซบไม่ได้อกเล็กไปหน่อยซบไม่ได้
จะ ตบไม่ได้
สบสบ
อกตัวเล็กไปหน่อยซบไม่ได้
ให้เอารับรับรับลูก เอารับอ่ะรับแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเล่นกันต่ออ่ะ อ่ะโม้เหรอลูกนะ อ่ะกอดพี่แล้วกอดพี่กอดพี่ถิงแล้ว เออ
กาวกาย
ยงเยก นะยงเยกอ่ะ ดูดิดูดิดูดิเขิน แล้วถิงมานี่แล้ว มานี่แล้ว
ไหนจับมือจับมือกันจับมือกันทำไงจับมือกัน
มานี่แล้ว มานี่แล้วรักกันนี่รักกันรักกัน ไปโน่นเลย หนึ่งให้เหรอให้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 
น้องให้น้อง
ให้โอ้ยน่ารักจังขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไหนเปิดเสือดิเสืออยู่ไหน เสือ
เดี๋ยวก่อน
โอ้
ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบายจะไปไหนอะถิง
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
<laughs>